ฮ่าฮ่าโอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon เหมือนเดิมนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ <laughs> ตอนนี้พี่เจนกำลังบินมาอยู่บริเวณรอบๆเขาเรียกว่าอะไร อยู่บนภูเขานะครับ แถวๆทางตอนเหนือของแผนที่นะครับ ไหนดูหน่อย เหนือมุมขวาบนนะครับผม พอดีว่าวันนี้อยากจะมาจับเจ้าทันเดอร์นะครับ แต่จริงๆแล้ว กำลังคิดอยู่ว่าจะจับตัวอื่นด้วยดีไหม เพราะว่าเมื่อกี้บินแวบๆมาเห็นโฮโอนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เพิ่งเข้าใหม่ ส่วนเจ้าทันเดอร์นี่เมื่อกี้ลองบินบินวนๆไล่จับดูแล้วครับ โหมันบินไวมากเลยครับ จับยากมากเลยครับ โอเคไหนดูซิ เดี๋ยวลองบินหา อ่า เฮ้ยตรงนี้มีมาแชมป์ โอ้นั่นไงโฮโอ โหโหอยู่กันพร้อมหน้า เดี๋ยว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 ตัวไหนตัวไหนตัวไหนใกล้ตัวไหนใกล้เอาตัวนั้นก่อนครับ อาจจะต้องเป็นโฮโอไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ รีบเลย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  ไป อืมโอเค อ้าวลูกบอลล่ะ เฮ้ย ลูกบอลอย่ากลิ้งนะ ลูกบอลกลิ้งเหรอครับ หาก่อน <laughs> ไหนเอ่ย มันไม่ drop เข้าตัวใช่ไหม ไหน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  นี่เราปามันไป โอ้มันกลิ้งมาตรงนี้ครับ <laughs> ตลกมาก โอเค ได้มาแล้วครับโฮโอ สุดยอดมากๆ เดี๋ยวขอบินไปหาที่ปลอดภัยก่อนนะครับ จริงๆเรามีทันเดอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยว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  อาจจะขอจับไปทีเดียวเลยก็แล้วกัน แล้วค่อยเอามารีวิววันหลังนะครับ ไหนดูซิว่า เราจะเจอทันเดอร์ไหมแถวนี้นะครับ แถวนี้มีเยอะมากเลยนะครับ ทั้งทันเดอร์ทั้งโฮโอนะครับ เจอหลายตัวมากๆ ถ้าใคร อยากจะจะมาจับก็มาได้ในบริเวณนี้นะครับ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้เหมือนจะได้เลยทันเดอร์ โอ้ถ้าได้มานี้สุดยอด เฮ้ยตอนนั้นมันสู้กับนี้โดคิงอยู่นี่หว่า ต้องช่วยมัน ดีมากดีมาก อ้าว โอ้ยตัวแสบหนีไปเลยครับผม นี่ครับมันจับยากมากๆเลยนะครับ โอ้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  โดนนี่โดคิงเล่นงานเข้าให้ครับ ติดสถานะพิษด้วยนะครับผมตอนนี้มีการปรับมาเพิ่มมาแล้วนะครับนี่โดคิงตัวนี้ตีเป็นติดพิษแล้วนะครับ ตีสลบ โอเคเดี๋ยวเราต้องออกหา นี่เจออีกแล้วโอ้โหเพียบ โหหลายตัวมากๆ สุดยอด เอาตัวไหนดีเลือกเอาเลยครับ <laughs> ไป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 รีบรีบขว้างบอลก่อนที่มันจะบินไปนะครับอึ๊บ โอเคโอ้โหสุดยอด ได้สองตัวเลยได้สองตัวเลย อ่า ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> จริงๆอยากจะได้แค่ทันเดอร์นะครับ โอ้แต่ฟุกได้โฮโอมาด้วย ถือว่าโอเคเลยทีเดียว เดี๋ยวบินไปทางนู้นก่อนครับ เดี๋ยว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 ตรงนี้มีตัวอะไรเอ่ยอยู่ มีไดโนเสาร์ เป็นโปเกมอนคล้ายๆปลาฉลามนะครับ หัวเป็นรูปปลากระเบน เฮ้ช่างมัน ท่าทางจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเราบินไปที่เกาะตรงนี้แล้วกันครับ แล้วก็ปล่อยโปเกมอนเราออกมา โอ้ตรงนี้มีเกราดอสอยู่ด้วยครับ มีตัวอะไรอยู่อีกตัวนึงเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย มันชื่ออะไรเอ่ย ขอฆ่าหน่อยแล้วกันเฮ้ย อือ โหเจ๋งน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย โหกัดตั้ง สองพันเจ็ดร้อย เดี๋ยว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 โหไม่ไหวไม่ไหว จอดก่อนเลยจอดก่อนเลย ขนาดพี่จอร์จเราค่อนข้างตีแรงแล้วนะ เจอเข้าไป สองพันเจ็ดร้อย ถึงกับต้องถอยนะครับโหท่าทางจะโหดมากเลยนะโปเกมอนตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย ยังไม่จับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยมาจับ part หน้า แต่เรารู้แล้วแหละว่ามันอาศัยอยู่บริเวณเกาะนี้นะครับ น่าจะเป็นบอสอะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยวพี่เจนจะปล่อย ตัวไหนออกมาก่อนดี ตัวนี้เป็น Thunder นะครับ เลเวล ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ Ho-Oh เลเวล สามร้อยหกสิบ นะครับ เดี๋ยวเราปล่อย Thunder ออกมาก่อนดีกว่านะ เพราะว่า เราค่อยมารีวิว Ho-Oh วันหลังแล้วกันนะครับ จัดไปครับ Thunder ออกมาเลย อือ แซปดอนนะครับ Thunder นี่เองครับ โปเกมอนตำนานนะครับ สุดยอดโปเกมอนสายฟ้า ชอบมากเลย จาก อ่า โอ้ มัน เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนกับว่า ขี่ไม่ได้เหรอ มันต้องใช้อานอะไรขี่อ่ะ อาเจนทาวิสหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่าฮะมาแล้วครับ นี่ครับเจ้าทันเดอร์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใช้คำสั่งพิเศษไปนะครับทำให้เราขี่มันได้โดยที่ไม่ต้องใช้อานนะครับ เพราะดูเหมือนว่า ไอ้เจ้าอานนี่มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเอฟเฟกต์ออกมา มันมันมันไม่ค่อยสมส่วนนะครับ เพราะว่าลองใช้กับพีจอแล้วก็มันจะเป็นเหมือนกับแหว่งๆออกมาเลยไม่ชอบนะครับ เลยเอาออกไป โอเค เดี๋ยวดูรูปร่างมันคร่าวๆนะครับ ดูครับ นี่ครับแซปดอสครับ เลเวล แปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ หรือว่าเจ้าทันเดอร์นะครับ มีสายฟ้าออกมาบริเวณรอบตัวนะครับ แล้วก็ดู stat คร่าวๆแล้วกัน อ่า อันนี้อัพเลือดไปให้แล้วนะครับ เป็น แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ จริงๆเลือดมันอยู่ประมาณนิดเดียวเองอ่ะ หกพัน เองมั้ง หกเจ็ดพัน เองครับ แล้วก็ดูค่า damage มันแค่ แปดร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อันนี้ไม่ได้อัพเพิ่มนะครับ เป็นค่า damage ที่ติดตัวมาเลยครับ แล้วก็ speed แค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ไม่สมกับเป็นทันเดอร์เลยนะครับ ทีตอนจะจับนี่บินอย่างไว พอจับมาได้นี่ speed น้อยมากๆ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวจะอัพ attack ให้มันไปเยอะๆเลยนะครับ โอ้โห อัพได้เยอะมากๆ โอเค อัพไปเยอะๆเลยแล้วกัน จะได้อะไรว่ามันๆหน่อยนะครับ ไป เราก็ขี่กันไปเลยครับ เดี๋ยวดูว่า โอ้โห speed ช้าด้วย อาจจะต้องอัพ speed เพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูคลิกขวาหน่อย โอ้โห คลิกขวาเป็นการโจมตีแบบพุ่งชนครับ โอ้โห อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ครับ ไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะเป็น เฮ้ยมันไม่โจมตีเราเหรอ อ๋อมันตีเราไม่โดนนี่หว่า เรียบร้อยครับโอ้ยตีเราทีละสี่พันแปดฮะ มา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 วัดพลังกัน วัดพลังกัน วัดพลังกัน เดี๋ยวลองกด C สิ กด C ได้ไหม กด C ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องลองกดอีกทีตอนบิน ต่อให้จบแมตช์นี้ก่อนแล้วกันครับ คลิกขวานี่เป็นการพุ่งชาร์จทีละ เก้าพัน เฮ้ยเหมือนจะตายว่ะโหแม่งโหดจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินออกมาก่อน โอ้จะโหดอะไรขนาดนี้ กด C ดิ กด C ไม่ได้จริงๆด้วยครับ โหตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนบอสเลยหรือเปล่าครับ เจอกับทันเดอร์ คลิกขวาอย่างเดียวไปเลยแล้วกัน จัดไป บินจิกครับ บินจิก เฮ้ยมันโจมตีเราจากข้างบนไม่โดนอย่างนี้เสร็จเรา อัดไปเลย อัดไปรัวๆ อัดไปรัวๆ เฮ้ยเมื่อไหร่จะตายวะ อึดอะไรขนาดนี้ โอ้ เป็นเหมือนบอสเลย จัดไป จัดไป โหหรือว่ามันจะเป็นบอสที่อมตะหรือเปล่า แว่นขยายก็ไม่มีซะด้วย เลือดมันไม่ออกซะด้วยครับ มันไม่มีเลือดออกเหมือนไดโนเสาร์ทั่วไปนะครับโหนี่เราตามจิกมันหนักมาก สุดยอด เพิ่ม damage เข้าไปอีกได้ไหมเนี่ย เพิ่มได้อีกนะครับ ตอนนี้ damage สามหมื่นแล้วนะครับ ไปใหม่อีกที โอ้โหศึกแรกก็เป็นศึกกับบอสเลยเหรอเนี่ย โหอะไรขนาดนี้ ตอนนี้จิกหมื่นแปดแล้วนะ เอาไปดิ อู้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  ทันเดอร์พี่เจจะตายแล้วครับ เหลือพลัง เหลือเลือดอยู่แปดพันห้านะครับ โหทำไมตัวนี้มันโหดขนาดนี้เนี่ยสงสัยจะไม่ไหวนะครับ เดี๋ยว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 ขอเติมเลือดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวตัดมาใหม่ อ่ะโอเค ตอนนี้เติมเลือดมาแล้วครับผม แต่ว่าโหตัวนี้นี่มันกัดเท่าไหร่ก็ไม่เลือดไม่ลดเลยนะครับ เหมือนจะเป็นอมตะหรือเปล่าครับ ขอลองสู้อีกสักพักหนึ่งแล้วกัน ถ้ายังไม่ตายก็คงต้องปล่อยมันไว้อย่างนี้ก่อนแล้วครับนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูเลือดมันวันหลังแล้วกันนะครับ โหตีก็แรงนะครับ กัดเท่าไหร่ก็ไม่ตาย เปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าครับผม เดี๋ยวมาลองตัวแดงตัวนี้บ้างดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ทำไมเกาะอย่างนี้มันถึงมีโปเกมอนที่โหดร้ายขนาดนี้ขึ้นมาได้ก็ไม่รู้นะ มีตัวเดียว โอ้ มีหลายตัวด้วยนี่หว่า โหสุดยอดไปเลย โปเกมอนแปลกๆเพียบ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันตีเราห้าพัน โอ้โห โหดกว่าตัวเมื่อกี้อีกนี่หว่า โอ้ มันอะไรกันเนี่ย ขอดูชื่อมันหน่อยสิ มันชื่ออะไร ไม่ได้เอาแว่นมาอีกตามเคยนะครับ หืมพลาดจริงๆ คราวหน้าต้องพกแว่นมาแล้ว เดี๋ยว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  โอ้โห ตีโหดมากๆนะครับแถมยังมีไอ้เจ้าหมาตัวนี้อีกต่างหากนะครับ ไม่เคยเห็นเลยโอ้ไอ้นี่ทีเดียวตายครับชื่อฮอนดูมอ๋อไอ้นี่รู้จักครับเป็นหมาธาตุ dark นะครับ หมาธาตุความมืดนะครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย เฮ้ยทำไมเท่อย่างนี้ โอ้โหในทีเดียวตายชื่อบาซิเคนครับ ตัวอื่นนี่สบายๆเลยนะครับสำหรับจับโดสนะครับทันเดอร์แต่ว่า เฉพาะสองตัวนี้นี่ไม่ไหวจริงๆครับต้องยอมมันครับ <laughs> กัดเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับอาจจะต้องใช้ damage ระดับหลักแสนหรือเปล่าครับไหนดูซิ อัพเพิ่มได้อีกหรือเปล่า สามหมื่นเจ็ดแล้วนะ ลองใหม่อีกรอบไหม โหเกาะนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยตีสองหมื่นแล้วนะ โอเค เมื่อกี้แอบเอาแว่นไปส่องมันมานะครับผมไปดูเลือดมันเลือดเท่าไหร่นะครับเลือดมันอยู่หกล้านนะครับโอ้โหโคตรบ้าเลยไดโนเสาร์อะไรไม่รู้แต่ตอนนี้เหมือนมันใกล้ใกล้จะตายนะครับเมื่อกี้ส่องไปส่องมา เลือดมันเหลืออยู่ประมาณหกแสนเท่านั้นเองนะครับ ต้องสู้ต่อไป บวกไปเลยแล้วกัน แซปดอส เอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ครับ ไงก็ต้องฆ่ามันให้ได้ครับตัวนี้ ฆ่านานมากๆโคตรเก่งเลยโปเกมอนเลือดหกล้านมีนี่นะ มันอาจจะเป็น สุดยอดโอ้โหเนี่ยตายแล้วครับชื่ออะไรโกดอนนะครับโหล่ะเลเวลแค่ร้อยหกสิบเลยเนี่ยมัน drop อะไรหรือเปล่าวะ ไหนดูสิ แทะเนื้อได้หรือเปล่า แทะได้ด้วยแต่ว่าไม่ drop ของนะครับ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนี่พี่เจนขอยังไม่ยุ่งกับมันดีกว่านะครับเสียเวลาฆ่าครับเดี๋ยวเราไปตรงเกาะอื่นบ้างดีกว่า up speed หน่อยดีกว่า เพื่อความเมามัน ไปเลย อ่าโอเคตอนนี้ก็บินมาบริเวณที่มันมีแซปตอสเกิดนะครับกลับมาที่เดิมนะครับผมเพราะว่าตรงนี้โปเกมอนน่าจะง่ายกว่านะโหเมื่อกี้น่าจะเจอของหนักเข้าไปมาเล่นตัวง่ายๆบ้างดีกว่าครับมาจัดการไปเคลียร์ไปให้หมดโหเจอตัวเองด้วยแซปตอสเหมือนกันนะครับนี่ไง นี่ไงโอ้โหตีเป็นกระจายนะครับตีเป็น splash นะครับตีกลุ่ม คลิกขวานะครับ ฆ่าได้หมดไม่ต้องห่วง จัดไปจัดไปตัวนี้อีกตัว สองตัวไปเลยแบบคู่เฮ้ยโฮโอก็มีเดี๋ยวขอ test โฮโอหน่อยสิโอ้โหทีเดียวโฮโอตาย easy มากๆไม่สมกับเป็นนกในตำนานเลย มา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 แต่ว่าไม่แน่นะครับเราอัด up damage มันเยอะๆมันอาจจะเก่งก็ได้นะครับ ตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยโอ้ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดแล้วเหรอ ก็เป็นเวลามืดแล้วครับโอ้โหยิ่งมืดนี่ ยิ่งเห็นเลยได้ว่ามันสวยจริงๆนะครับเจ้านกทันเดอร์ตัวนี้นะครับสายฟ้านี่ออกมาแบบว่า เป็นออร่าเลยอ่ะเจ๋งจริงๆไปเลยดีกว่าไปต่อ มาริมน้ำตรงนี้เลยแล้วกัน ไหน ตัวนี้มีอะไรสู้กันอยู่ ก้าวหางนะครับ สู้กับ สู้กับตัวอะไรอยู่ลิซาดอนเหรอ เดี๋ยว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  ไม่ใช่ลิซาดอนนะครับลิซาโด ไปจัดการให้หมดครับ โอ้โหนี่กระเด็นโอ้โหกระเด็นลอยขึ้นมาข้างบนเลยเนี่ยโคตรโหดจริงโอ้ โหถึงกับกระตุก สุดยอด เป็นการพ่นไฟที่โหดร้ายมากๆนะครับ จัดไปดิกัดไป กัดไม่โดน พอ up speed แล้วมันเหมือนเร็วขึ้นแบบเห็นๆเลยนะ แล้วแถมยังกระตุกมากขึ้นด้วยนะครับ <laughs> โอเค โอ้โหเคลียร์ไปครับเคลียร์ไปโอ้โหแล้วเป็นพันเลย ไหนๆไปตรงอื่นหน่อยดีกว่า เอ๊ หรือว่าแถวนี้จะหมดแล้ว เสาเขียวก็ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวเราบินข้ามเขาลูกนี้ไปแล้วกันนะครับ บินไปเลยบินไปเลย อ่ะโอเคตอนนี้ก็บินมาบริเวณภูเขาเหมือนเดิมนะครับผมแถวนี้ก็มี พวกโฮโอแล้วก็พวกก้าวหางหรือเปล่าครับเป็นแสงไฟสว่างๆอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเคลียร์ monster บริเวณนี้นะครับพวกโปเกมอนตรงนี้เป็นโอ้โหนี่ครับพอเรา พอเราจะบินมาฆ่ามันนะครับมันเร็วนะครับแต่พอเราขี่ <laughs> มันช้านะครับไหนดูซิ กัดโดนไหม กัดไม่โดนโอ้โหนี่เช้าแล้วด้วยครับ สายแสงไฟสีสายฟ้าแล้วรอบตัวมันนี่เป็นออร่าสวยมากๆนะครับไหนดูซิ โอ้โหกัดไม่โดนเลยอ่ะ บินไวมากๆนี่ขนาดเรา up speed มาตั้งสามร้อยกว่าแล้วนะ ดูสิโหไล่ตามค่าอยู่ไม่เจอสักทีเดี๋ยว up speed เพิ่มอีกแล้วกันครับให้เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าไปเลย จะได้เท่ากับพีจอร์นะครับโหนี่บินทันทันแน่นอน โหมันบินแบบว่า พลิ้วไหวมากๆโอเคเปลี่ยนเป้าเลยแล้วกันโอ้ขี้เกียจตามนะครับวินหัวจัดการครับม้าไฟหนึ่งที สองที เฮ้ยทำไมอึด โอ้เรียบร้อยครับรับผิดแดนครับเลเวลแปดสิบเองนะครับได้มาอีกเจ็ดเครดิต โอ้ช้าพอดี นี่ก็มีม้าไฟอีกตัวหนึ่งเคลียร์ไป เคลียร์ไปสองทีแล้วโอ้ยังไม่ตายยังอึด ยังอึดอยู่จัดไปครับเลเวลหกร้อยแปดสิบ มามีตรงไหนอีก โหอย่างนี้ยังมีนี่ไงทีเดียวตายครับเพราะว่ามันเลือดมันน้อยมากๆนะครับ นี่ครับจัดการหมดเลย อีกทีนึงคลิกขวาอย่างเดียวครับมันสุดๆคลิกขวานี่เป็นการพุ่งเข้าไปจิกนะครับ นี่ ถ้ากดตีธรรมดานี่เบามากๆครับ หมื่นสี่พัน เองนะครับถ้าคลิกขวานี่แรงกว่าโอเคมีการกระตุกเล็กน้อยครับ นี่เราบินเข้ามาในโซนบริเวณหิมะแล้ว ยังมีพวกม้าไฟยังเหลืออยู่ โอ้โหเยอะมากๆม้าไฟ เคลียร์ไปเคลียร์ไป เฮ้ยตรงนั้นมีตัวอะไรอยู่ นายเทล โอ้มันยังไม่ตายเหรอครับเนี่ย โหเราเราตีต้นไม้ล้มหมดแล้วนะ บินไวมากๆจัดการอาคาซามไปครับเลเวลสี่ร้อยแปดสิบ โหบินเร็วเกิน มาจอดรถหน่อย ยิงลงไปจิกอืม นี่อีกทีนึง อีกทีนึง เออเรียบร้อย ขอจิ้งจอกหน่อยแล้วกันโอ้โหเฮ้ยมันบินมาโอ้โหมันโกรธมันโกรธ อืม เรียบร้อย ค่าแหลกนะครับ เดี๋ยวบินไปดูตรงนี้หน่อยดีกว่า ตรงนี้ก็โอ้โหสวยงามนะครับ อ่า อ่าฮะ โอเค น่าจะพอสมควรแล้วครับ <laughs> รู้พิษตงของมันแล้วนะครับแล้วรู้ว่าความสามารถของมันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจอดตรงตรงก่อนนี้ก่อน โอเค นี่ครับสำหรับเจ้า ธันเดอร์นะครับโปเกมอนสายฟ้าในตำนานนะครับแหม่เท่จริงๆผมต้องจบเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าโฮโอนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย